มันไล่อะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอะเธอยังทนอยู่ทำไมอะบางทำให้เธอเสียใจอะขอโอกาสอีกได้ไหมอะให้บางกับตัวกับใจอะถ้าเธอยังไม่มีใครอะ
โอเคครับ ก็สวัสดีชาวแกร้ง พี่ๆทุกคนก็ทุกท่านผมใจกับเกม Sweet Bonanza ผมนะจัดทุนที่ สิบห้า เค นะครับ ต่อจากคลิปของไวกิ้งเลยครับผมแต่คนละช่องนะครับ อ่ะผมมาเล่นในช่องของ เกลือสล็อตนะผมช่วงนี้ก็ยอดคนดูตกนิดนึงครับผมก็ฝากคุณผู้ชมใส่ใจผมหน่อยนะ ผมอาจจะงอนอาจจะไม่ทำก็ได้นะผมใส่ใจผมหน่อยนะครับ อ่ะคุณผู้รับชมความบันเทิงผมไม่แนะนำให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะครับ มากับทุนที่สิบห้าเครจากต่อเลย ครับช่วงนี้สวิตช์มันเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเป็นว่าแบบไม่เข้าข้างอะไรหนึ่งครับผมก็คือจะไม้ต่ำๆแล้วก็ไม้หนักไปเลยนะครับ ช่วงนี้มันเดาใจไม่ยากนะครับ แต่ผมว่าจะมาจัดสักไม้สองไม้ให้ขึ้นสักยี่สิบเคผมน่าจะเลิกนะครับ อ่ะก็ผมเล่นอยู่ในค่ายของ ทูทูวินนะผม แปลว่าสองสองชนะนะ ความหมายมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมใครรู้รู้ความหมายก็สามารถบอกผมได้นะครับ ความหมายมันแปลว่าอะไรนะเมกะมาหนึ่งทีสองจุดหกนะครับ อ่ะถือว่าเปิดมาสวยนะครับผม มาโอเคมาโอเคมา มาเลย ทำไมหมายแรกเนี่ยประจำผมจัดหนักๆมันชอบเอามาล่อตาล่อใจผมจริงนะ ดูดิดูดิหนึ่งแปดสามคูณก็แบบว่าไม่ห่วยสักเท่าไหร่หก หกหกกับแปด อ่ะเซนสี่เฉย อ่ะหนึ่งที่ เออผมลืมกดเอฟเฟกต์นี่ ตั้งแต่ช่องของอะไรอะผมลืมกดเลย อ่ะถือว่าสวยครับผมมาขึ้นมาหกเคกำไรมา สี่สี่เจ็ดนะครับ อะไรวะแบบล่อไหมคุณผู้ชม ไม้แรกเปิดแบบนี้มันล่อหรือเปล่านะ อ่ะหนึ่งจุดสาม มาเจ็ดจุดแปดเค เนี่ยเป็นยังไงผมว่ามันล่อชัวร์ ล่อ กำไร ปล่อยมาให้หนึ่งจุดแปดเค ยังไงผมว่าล่อแน่นะครับอ่ะจะอีกสามจุดสองเค ผมว่าเดินเกมแบบว่า safe safe นะครับ safe safe ช่วงนี้มันล่อตาล่อใจหน่อยทีแรกผมคิดว่า เดือนใหม่มันน่าจะมาดีนะครับแต่มันไม่มานะครับอ่ะลืมบอกเวลาที่ผมเล่นเลย ก็ผมมาจัดเวลาที่สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีผมเกือบสองทุ่มนะครับ บอกวันที่ บอกวันที่ด้วยเลยไหมบอกวันที่เลยไหม <laughs> อ่ะวันที่สี่นะผมวันนี้นะ ใช่เปล่าโอเค คูณสิบห้าหกร้อย เนี่ยสมมุติผมเอาทุ่มต่อนะคุณผู้ชมก็สังเกตตามไม้นี้เลยนะครับ เหมือนมัน กะไว้แล้วเอาแบบตัวคู่นโหดมาดีๆมาล่อพอให้เราจัดไม้หนักๆ แต่มุกเดิมๆมันใช้ผมไม่ได้ผมผม ผมโคตรแล้วโคตรเซียนแล้ว เนี่ย มุกเดิมๆตบตาผมไม่ได้หรอก นะครับ ผมแบบว่า โดนที่โดนบ่อยจนจำได้นะคุณผู้ชม อันดีที่มันเหลือมาสิบห้าเครนะผม ก็น่าจะได้ไม้เอาจริงไม้ยัดเรานะครับ บอกเลยไม้ตายเด็ด มาใส่เบ็ดสวยลูกแต่ขอแบบเบ็ดออกก่อนนะครับ เบ็ดโชคเป็นลาบนะ อ่ะ อ่ะผมลืมบอกเลยก็โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามดูความบันเทิงตอนนั้นก็พอนะครับเสียงอาจแปลกๆอ่ะมันไปแค่ไม่สบายตั้งหลายเดือนละ รอดหรือเปล่าเว้ย อ่ะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกับอาการไข้เลยนะครับเสียงหายอ่ะ อ่ะอย่างน้อยขอคนละหนึ่งไลค์นะผม ขอจริงคลิปนี้อ่ะขอต่ำๆสักห้าไลค์ห้าไลค์ถึงไหม ช่างเกลือสล็อตนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมตัดผมให้สวยๆเลย อ่ะจัดมาครับผมสิบห้าเครเหลือหกสิบเอ็ดนะครับ อย่างนี้ขอมันแตกนะถ้าไม่แตกก็ขึ้นมาสักสิบเครก็ได้นะครับ ผมไม่ซีเรียสผมจะปั้นให้มันถึง ร้อยเค แค่นี้ผมไม่หวั่นอยู่ละ ผมจะปั้นให้ถึง ร้อยเค ให้ดูภายในภายในกี่เดือนนะสิบห้าวันเนี่ย ขึ้นถึงครึ่งเดือนนะผมตัวปั้นให้ได้หนึ่งร้อยเคนะครับ ไปดูเดี๋ยวผมได้หรือหมดตรงไหนเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ มาก็ให้คุณผู้ชมเอาใจช่วยผมนะครับเดี๋ยวผมเล่นสลับกันไปสลับกันมาครับ จะปั้นให้ถึงได้ หนึ่งร้อยเค อุ้ยมาสวยครับ ห้าร้อยห้าอุ้ยห้าร้อย แปดสิบห้า
Nice.
มาดีเนี่ย Sensational ครับร้อยสิบสามเคนะครับสวยสวย ไม่มาต่อน้ำเงิน อ่ะแต่ก็ลั่นมาผมห้าเคเมกา สวย สวยสวยนะสิบเก้าเค เลิกมันก็ได้นะผมแต่มันจะน่าเกลียดไปไหม กำไรมาสามเคกว่าผมเบ็ดเนี่ย ดูดิเบ็ดเล่นก็น่าจะหมดละ กำไรมาผมมาเท่าไหร่ สิบห้ากำไรสามเค กำไรสามเคใช่ไหม คลิปนี้ได้ยาวแน่ครับ อ่ะขอต่อเลยแล้วกันนะครับอาจัดมาสิบแปดเค ขอวัดใจไปเลย ครับถ้าไม่รอดเดี๋ยวเอามาขึ้นมาสิบเคเดี๋ยวมาปั้นต่อมันถึง หนึ่งร้อยเค นะคุณผู้ชม ผมว่าเล่นแบบว่าใจเย็นนะครับขอว่าวนไปถึง หนึ่งร้อยเค ก่อนนะครับ เอาวนลงมา ภารกิจ หนึ่งร้อยเค แล้วโอ้ยไหลแบบนี้ แบบนี้เลยไม่แตกแน่นอน ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แตก คือผมเล่นมาหลายนะมาเยอะนะผมใช้คำว่ามาเยอะนะอุ้ยคูณห้าสิบมาขอเป็นผมขอเป็นผมมาเลยครับ ไม่ค่ะหกจุดสิบ หกจุดเจ็ด เค ขอขอถอนคำพูดนะเมื่อกี้นะ มาสวยว่ะ มาดิครับ มาดีมาดีเลย อ่ะสองเค แต่ผมไม่เห็นลูกอมสักทีนะคือลูกอมเนี่ยไม่เคยเห็นเลย อันนี้มาสวยครับ เอาอยู่ นี่คูณสะใจมาก อย่างชอบคูณเลยดูดิคูณสิบคูณสิบคูณสิบสองคูณสี่สามสิบหก โอ้เซนเซชแนล เอาไปหนึ่งทีเลย ไอ้หนึ่งที เออ สิบหกเค สวยครับ อุ้ยคูณร้อย ในแค่มองมาไม่เป็นไรครับผมจะมายี่สิบหกเคอยู่นะครับ ยังไงต่ำๆขอสักสามสิบเคได้ไหมเดี๋ยวผมเลิกเลย ยังไงยังไง เรียบร้อย ยี่สิบเจ็ดเคพอดี ยี่สิบเจ็ดเค ยังไง ทำไมแบบว่ามันรู้สึก เหมือนจะเล่นอีกโอ้สามตัวเนี่ยล่อผมแล้ว ล่อตาล่อใจจริงขอย้ำครั้งที่สองคำพูดครั้งที่สองมันล่อตามาก ทั้งหมดนี้สวยนะทั้งหมดนี้โดนสิบเคเลยนะ อุตส่าห์ปั้นมาตั้งแต่สิบเคโดนนะอาจารย์เลยครับผมสองเจ็ดเคผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แดก มาสวยลูกรักลูกรักบอกได้คำเดียวว่าลูกรักมาเถอะนะครับ อ้าว งั้นผมขอไว้ใจนะครับผมจะแตกหรือไม่แตกนะครับ มาสวยว่ะคุณผู้ชม เปิดไม้แรกผมแบบมีหวังมากดูดิ ผมยี่สิบอ่ะเจ็ดเค ไนท์มาทีหนึ่ง เปิดแรกผมโอ้มีหวังแล้วครับบวกอีกห้าครับเป็นหนึ่งกริ้ง โอเค เออสวยว่ะ ฉลองห้า free spin ครับผมขึ้นมาสิบสอง ทำต่ำพอยี่สิบเลยยี่สิบถ้ามันเจ๋งจริงก็ขอมายี่สิบ free spin ไม่รอดมันลุกไปครับผมอ่ะนี่ได้อยู่ครับสามจุดสองเครแต่มันออกทางไม้บอๆครับ ร้อยต้องมาคุณร้อยคุณร้อยมาจบเลย จบวันนี้เลยคุณร้อยลงมา คุณ คุณแปดอะได้ครับผม หนึ่งที โอเค เออกดเล่นเพลินมากครับผม เออไปตั้งมาใหม่นะครับตั้งมันกดได้ ตอนสดนะครับค่อยไม่ได้ไปตัดต่ออีกเยอะนะครับแต่มันสนุกดีคุณผู้ชมตั้งมาสามเตียงนะ เปอร์โอ้ขนาดซูเปอร์สิบสองเครเป็นหนึ่งหนึ่งกริ้ง โอ้ มัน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  จะพยายามไม่กดบ่อยผมกลัวคุณผู้ชมรำคาญครับแต่ <coughs> มาสามสิบเอ็ดเครถือว่าจำนะ ขาดน้ำเงิน ขาดกล้วย ขาดตัวคูณห้า โอ้โหเสียงหายเลยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าพอไหมพอไหม พอไม่พอก็ต้องพอแล้วครับผมผมเยอะมาสามไม้ละ โอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กดตามผมก็ในช่องของ เกลือสล็อตนะครับฝากเข้าไปดูช่องของมะขามป้อมสล็อตด้วยนะครับผมคือช่วงนี้คนตามน้อยมากคือแบบไม่รู้หายไปไหนนะผมสงสัยน้ำท่วม น้ำท่วมเหลือไหม อ่ะก็โปรดรับชมความถ้าผมนำไปเล่นตามก็ฝากกดไลค์กดตามนะครับผม เดี๋ยวที่พูดมั่วแล้วไปเจอกันทีคลิปหน้าครับก็กำไรมาสามสิบเครนะครับผม ก็ประมาณครึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านะผมไปเจอกันดีคลิปหน้าครับ